ขอเงินคืนหรือนำไปใช้เทอมหน้า ขอเงินคืนคืออะไรมาดูสาเหตุกัน สาเหตุของเงินเกินอย่างเช่น หนึ่ง ปีการศึกษา สองห้าหกสาม นะ มสธประกาศลดราคาค่าสมัคร แปดร้อย บาท ตอนสมัครก็คือสามารถเขียนลบได้เลยกรณีเขียนด้วยกระดาษ แต่ถ้าสมัครในเว็บ คือตอนแรกๆอ่ะก็คือยังไม่มีการลบ แปดร้อย อย่างเงี้ย แล้วพอเราจ่ายไปมันก็เหมือนว่าเงิน แปดร้อย เนี่ยเขาลดให้ก็กลายเป็นเงินเกินไป อย่างตามเนี่ยประกาศของมสธว่า อืม ให้การยกเว้นค่าธรรมเนียมแรกเข้านักศึกษาใหม่นะครับ แปดร้อย บาท อันนี้คือตามประกาศ หรือกรณีหนึ่งก็คือด้วยความขี้เหนียวหรืออยากประหยัดไม่อยากซื้อหนังสือเลยไม่ซื้อวัสดุหรือซื้อหนังสือ โดยไปรับจากรุ่นพี่ที่มีการส่งส่งต่อกันแชร์กัน โดยอย่างปกติอะลงวิชามสธหนึ่งวิชาประมาณ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าไปซื้อจากรุ่นพี่อย่างเงี้ยสามวิชาอ่ะมสธสามพัน บาท แต่เห็นรุ่นพี่มาโพสต์โอ้โหมีครบทุกอย่างจัดเลยสามวิชาสี่ร้อยบาทห้าร้อยบาทถูกกว่ากันตั้งเยอะ อย่างเงี้ยแต่ว่ามสธบังคับซื้อหนังสือทุกคนต้องซื้อหนังสือเท่านั้น ถ้าใครไม่ซื้อก็คือไม่ให้สอบ เพราะฉะนั้นถ้าไปเอาหนังสือมาจากใครก็ตาม แต่ว่าไม่ได้ลงกับมสธก็คือต้องซื้ออยู่ดี ทุกคนยังไงก็ต้องมีหนังสือของมสธต่อไปนะครับ งงกับการลงทะเบียนเรียนจะจ่ายช่องไหนดีงงสับสนและงง คือถ้าดูในคู่มือการลงทะเบียนเรียนเนี่ย อ่า หน้าตาคู่มือการลงทะเบียนเรียนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คู่มือการลงทะเบียนเรียน คือปกติ เทอมหนึ่งเนี้ยมสธก็จะส่งไปก็คือในเล่มเนี้ยจะมีทั้งเทอมหนึ่งและเทอมสองเนี้ยแล้วก็ภาคพิเศษก็จะส่งตามมาทีหลังนะครับ ภาคพิเศษคืออะไรก็คือภาคสามจะลงได้หนึ่งวิชาวันสอบวันเดียวกับภาคสอบซ่อมสองครับ ภาคสอบซ่อมนั่นนะครับของเทอมสองอ่าแต่ต่อไปก็เนี่ยที่งงก็คือคู่มือเล่มนี้นะครับ คู่มือการลงทะเบียนเรียนพอเปิดมาพอเราจะดูว่าจะจ่ายช่องไหนเนี่ยเนี่ยมันมีทั้งสามช่องมี สามพันห้าร้อย ห้าพันสามร้อย สามพันแปดร้อย เอาตกลงจะเอาช่องไหนดีอะไรเงี้ยแล้วก็จะงงอันนี้คือตัวอย่างที่ว่างงกันต่อไปก็จะเป็นข้อสี่อาจจะหลงลืมไปว่าวิชานี้ลงซ้ำไปลืมไปแล้วว่าคิดว่าผ่านหรือว่าไม่ได้ดูผลสอบเอาคิดว่ายังไม่ผ่านก็เลยไปลงกลายว่าวิชานี้ผ่านแล้วก็เลยต้องการขอเงินเกินหรือเงินเงินเกินไปอย่างเงี้ยครับผม เสร็จอันนี้ก็คือตัวอย่างว่า จะเอาช่องไหนดี อย่างตัวอย่างเนี่ยค่าวัสดุ สามพันห้าร้อย คือช่องที่จ่ายจริงๆนะก็คือช่อง ช่องหนึ่งซื้อกับไม่ซื้อ ซื้อก็คือถ้าลงครั้งแรกยังไงทุกคนก็ต้องซื้ออยู่แล้ว และถ้า เคยลงมาแล้วสอบตกเนี้ยก็ไม่ต้องซื้ออันนี้เป็นหลักการทั่วไป แต่ว่าต้องไปดูในคู่มือแต่ละเทอมว่าวิชานั้นอะสมมุติ เราตกไปแล้วมัน มีการปรับปรุงหนังสือเงี้ยถึงเราเคยลงไปแล้วเราก็ต้องซื้อใหม่เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่ว่า คิดว่ามันคำนวณยังไงอย่างเช่นวิชาเนี่ยบอกว่าค่าวัสดุ สามพันห้าร้อย ซื้อ ห้าพันสามร้อย อย่างเงี้ยไม่ซื้อ สามพันแปดร้อย อย่างเงี้ยลองเอา สามพันแปดร้อย ลบ สามพันห้าร้อย เนี่ย ก็จะได้สามร้อย นะครับก็คือปกติอะถ้าวิชาอื่นๆอะเนี่ยวิชาอื่นๆนะเนี่ยอย่างตัวอย่างอันนี้เนี่ย อนามัยครอบครัวเนี่ย ถ้าไม่ซื้อหนังสือปกติวิชาหนึ่งจะสามร้อยบาทสามร้อยบาทอ่าอันนี้นะ สามร้อยแต่กลายเป็นว่าถ้าวิชาพวกมีวัสดุกิจกรรมเนี่ยอ่ะ กลายเป็นว่า สามพันห้าร้อย มาบวกสามร้อยมันก็เลยได้ สามพันแปดร้อย อันนี้คือค่าอย่างนี้นะครับ ส่วนไอ้ตรงกลางเนี่ยไอ้ค่าซื้อเนี่ยมันก็เอา เป็น ห้าพันสามร้อย เนี่ยลด สามพันห้าร้อย ก็เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ก็คือถ้าซื้อจริงๆอันนี้ หนึ่งพันแปดร้อย แต่พอดีมีกิจกรรมมีค่าวัสดุอะไรด้วยเงี้ยค่าชุดวิชา ก็อีก หนึ่งพันแปดร้อย อ่า ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นเสีย ห้าพันสามร้อย อันนี้คร่าวๆเฉยๆนะครับแต่ช่องที่จ่ายเงินคือช่องหนึ่งซื้อนะครับก็คือลงครั้งแรกยังไงก็ต้องซื้อ ก็คือ ห้าพันสามร้อย หนึ่งพัน อย่างเงี้ยดูช่องนี้นะครับไอช่องวัสดุกิจกรรมนี้ไม่ต้องดูครับดูเฉพาะช่องแรกนะครับกรณีถ้าเคยลงแล้วแล้วสอบตกลงใหม่อย่างเงี้ย ก็ลงช่องนี้แต่ว่าต้องดูอีกทีว่าวิชานั้นมันปรับปรุงหรือเปล่า อันนี้เป็นคู่มือที่บอกว่าเอามาจาก มาดูพวกรายละเอียดตะเกียอ่าอันนี้ เนี่ยก็มาดูตรงเนี้ยประมาณหน้าแรกๆเนี่ยมันจะมีบอกว่าชุดวิชาที่ใช้ในเอกสารเนี่ยอันไหนปรับปรุงสมมุติแล้วกันนะสมมุติหนึ่งทับหกสามเนี่ยเราลงไปวิชาทักษะชีวิต แล้วกลายเป็นว่าเราตกเราสอบซ่อมก็ตกเราไปลงเทอมสองทับสองหน้าหกสามอย่างเงี้ยกลายเป็นว่า หนังสือมันปรับปรุง เราต้องซื้อหนังสือนะครับ แต่ถ้าเป็นสมมุติวิชาอื่นอย่างเงี้ยสมมุติว่าภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอ่าเราลงเทอมหนึ่งทับสองห้าหกสามเทอมสองทับหกสามไม่มีการปรับปรุงภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเราก็ไม่ต้องซื้อหนังสือ แต่ดันไอ้วิชาเนี่ยถ้าอยู่ในเทอมสองเนี่ยก็ต้องซื้อ ถ้าเคยลงมาแล้วแต่มันมีอยู่ในตารางเนี่ย ในหัวข้อชุดวิชาที่ใช้เอกสารในการสอนฉบับปรับปรุงเนี่ยอันเนี้ย ถ้ามีปุ๊บต้องซื้อแม้จะเคยสอบตกหรือลงมาแล้วก็ตาม อันนี้เป็น อ่ากระดาษนะครับ เอกสารอันนึงที่ทางมสธส่งมาบ้านก็คืออย่างปัญหาเนี่ยที่พูดมาก่อนหน้านี้อ่า เนี่ยสี่ข้อว่า อ่า ไม่ซื้อหนังสือ เพราะว่าไปเอาหนังสือจากรุ่นพี่มา หรืองงจ่ายเงินช่องผิด เงินมันเลยขาด เงินเลยมันเกินอะไรเงี้ย หรือมสธลดแปดร้อยเงี้ย ไม่ได้เอาคืน หรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็มาดูว่ามสธก็จะแจ้งมาว่าเนี่ย คุณได้โอนเงินเกินมาเนี่ยเนี่ยแบบกรณีนี้เห็นบอกว่าเนี่ยนักศึกษาลงทะเบียนชุดเกินมา สามพันหนึ่ง ก็คือเขาบอกว่า เนี่ยเงินเกินมา สามพันหนึ่งร้อย บาทต้องการคืน อืมอันเนี้ยเราก็ต้องทำเรื่องคืนแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าเราจ่ายเงินเราไม่รู้ว่าตกลงเนี่ยช่องเนี่ยที่ตอนจ่ายเนี่ยอาจจะงงเรื่องช่องว่าจะจ่ายช่องไหนดีมันขาดหรือเกินไปให้เกินไปนะครับ เสร็จก็เนี่ยอันนี้ก็อีกตัวอย่างหนึ่งว่าเนี่ยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเนี่ยกับอ่าให้มาเกินอีกอืมพันเก้าเลยแต่เนี้ยมีแบบค่าบำรุง รับเงินเกินจากนักศึกษามาสามร้อยอะไรเงี้ยเห็นไหมค่าชุดวิชา อันเนี้ยกรณีเหมือนว่า เหมือนว่าเรียนเทอมเนี้ยสอบผ่านมาแล้วเรียนจบมั้งแล้วก็กลายเป็นว่าเงินมันเกิน ก็คือก็ต้องคืนเนี้ยทั้งหมดเลย เงินเกินมาเพราะวิชาเนี้ยผ่านไปแล้ว เท่ากับเหลือสอบสอบซ่อมแล้วดันสอบซ่อมผ่านเนี้ยก็คือมาทำเรื่องนะครับผม ก็คือเขาเรียนจบแล้ว แต่ว่าดันไปลงวิชาเนี้ยกันไว้กลัวว่าเผื่อสอบตกแต่ดันสอบซ่อมผ่านเนี้ยเงินตรงเนี้ยมันไปกลายเป็นเงินเกินที่เราต้องเอาคืนนะครับ นี่ก็จะได้ใบอย่างนี้มาออกสีชมพูหน่อย นี่ก็อีกหนึ่งตัวอย่างครับที่เงินจ่ายไปแล้วเกินเนี่ยเนี่ยก็จะมีบอกว่ามีจ่ายเงินมาเกินนะเนี่ยเก้าร้อยห้าร้อยอะไรเงี้ยเขาก็รวมมาว่าเงินเนี่ยตอนเนี้ยเกินมาอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็จะรวมมา นี่คือตัวอย่างนะครับ จะได้ใบอย่างนี้มา อ่า นี่ก็อีกใบหนึ่งกรณีที่ว่า อ่า บอกว่า ต้องต่อสถานภาพพร้อมชำระเงินธรรมเนียมสามร้อยบาท อ่า อันนี้อาจจะเป็นเงินขาดนะครับผม ต้องให้จ่ายเพิ่มเนี่ยภายในวันที่สิบเอ็ดบางทีมสธก็จะส่งใบอย่างนี้มาหรือโทรมานะครับ กรณีจ่ายขาดจ่ายเกินอะไรเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ขยายออกมาให้ดูว่า อ่า นี่เขาบอกว่าท่านได้ลงทะเบียนชำระเงินแปดร้อยบาทผ่านวิชานี้ อ่าตึ๊ดๆนะครับ ท่านได้เรียนครบสามเท่าของหลักสูตรแล้วท่านต้องต่ออายุก่อน คือ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับผม ของมสธเนี่ย คือหลักสูตรมันจะมีว่าสามเท่าอะไรเงี้ยสมมุตินะ ว่าหลักสูตรสี่ปีสามเท่าก็คือสี่คูณสาม สิบสองนะครับผม คนเนี้ยอาจจะลงมาตั้งแต่อันเนี้ยรหัสสี่แปดแล้วพอปุ๊บ พอมาเกินสิบสองปีเนี่ย ปุ๊บครบหลักสูตร แต่มสธบอกว่าถ้าเกิน สิบสอง ปีเกิน สาม เท่าเนี่ย อันนี้อันนี้กำลังเกิน สาม เท่า ต้องต่ออายุ ค่าธรรมเนียม สามร้อย บาท แต่คนนี้ไม่ได้ต่อ คือการมสธให้ สิบสอง ปีนะครับ แล้วถ้าไม่จบเนี่ยเขายืดต่อให้อีกหนึ่งปี แต่อีกหนึ่งปีเนี่ยต้องเสียค่าธรรมเนียม แต่คนนี้ไม่ได้เสีย ก็เลยบอกให้จ่ายเพิ่มครับ ก็คือสูงสุดก็คือ สิบสาม ปี ถ้า สิบสาม ปีเนี่ยเรียนไม่จบ สาม เท่าเนี่ยก็คือก็คือ สิบสอง ปีไม่จบนะครับ ต่อเพิ่มอีกหนึ่งปี สิบสาม ปีไม่จบก็ต้องสมัครเรียนใหม่ แล้วก็เทียบโอนวิชาที่สอบผ่านมาทั้งหมดอ่ะมาเข้าหลักสูตรใหม่ โดยถ้าชื่อวิชารหัสวิชาเหมือนเดิมก็โอนได้หมดเลย แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือก็ต้องลงเรียนใหม่โอนไม่ได้นะครับผมเนี่ยก็คือเขาบอกว่าต้องเพิ่มเติมนะครับสามร้อยบาทนี่คืออีกครึ่งหน้ากระดาษที่เอามาขยายให้ดูกันนะครับผมอันนี้ก็เรื่องที่บอกว่าการจ่ายเงินเกินมาเนี่ยอันนี้เราต้องเขียนคำร้องนะครับ โดยใช้มใบคำร้องมสธสิบเอ็ดเพื่อในการขอเงินคืนแล้วก็ต้องเขียนว่าชื่อนามสกุลอะไรติดต่อใครอะไรเงี้ย อืม เราก็ต้องระบุสาเหตุนะครับ การเกิดปัญหาและที่ชัดเจนนะครับผมเนี่ยหรือจะเขียนใบนี้ก็ได้ ไอ้ใบนี้คือขอเงินคืนนะครับ ส่วนใบนี้ก็คือเอาเงินไปใช้เทอมถัดไปนะครับ ก็คือใบลงทะเบียนเรียนธรรมดานี่แหละ อ่า อันนี้พอถ้าเราเขียนแบบขอเงินคืนเนี่ย กรณีเนี้ยใบคำร้องมสธสิบเอ็ดเนี่ย เราก็ควรส่งหน้าหน้าแรกของบัญชีธนาคารด้วยเพื่อให้เขาโอนโอนเงินมาให้นะครับผม การโอนเงินเนี่ยเหมือนจะเสียค่าธรรมเนียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ แปดร้อยหักไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปด บาท ก็จะได้เงินคืน เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาท อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ต้องเขียนก็เขียนว่าเป็นนักศึกษา สองห้าหกสามอะไรเงี้ย แล้วก็ขอคืนเงินค่าธรรมเนียม แปดร้อย บาท เลขที่บัญชีนี้แนบมาแล้ว ธนาคารอะไรก็แจ้งเข้าไป แล้วก็ส่งไปที่ email ที่คุ้นๆกันอยู่ของสำนักทะเบียนและวัดผล เดี๋ยวผมแจ้งไว้ใต้ลิงก์แล้วกันว่าก็ re reoffice stou ac th นะครับ อันนี้กรณีขอเงินคืนนะครับ เงินก็คือจะได้ไม่เต็มอย่างตัวอย่างเนี้ย เนี่ยเขาได้มา เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาท โดนหักไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าโอนครับ ก็เลยได้เงิน เจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาท แต่ถ้าใครไม่อยากโอนอย่างเงี้ย ก็คือไปลงเรียนเทอมใหม่นะครับผม อ้าว แล้วตอนนี้ลงเรียนใหม่ก็ทำยังไงก็ต้องเขียนใบลงทะเบียนเรียนแบบนี้ครับผม แบบใบนี้ อ่า สมมุติจะลงหนึ่งวิชานะครับ ในภาคสองทับหกสามแล้วจะลง หนึ่งหนึ่งสามศูนย์หก ภาษาอังกฤษสำหรับบุคลากรสาธารณสุขครับ ค่าลงทะเบียนเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทใช่ไหมครับ แล้วค่าบำรุงอีก ห้าร้อย ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย แต่เรามีเงินอยู่ค้างอยู่ แปดร้อย อ่า เราจะทำยังไง สมมุติว่าเกินเพราะลงเกินด้วยสาเหตุอื่นก็เขียนแบบนี้เหมือนกันนะครับ มาดูกัน อ่า อันนี้ก็คือใบนะครับ โดยแบบฟอร์มนี้จริงๆอ่ะมันจะมีหน้าหนึ่งและหน้าสองเวลาเราไปจ่ายอ่ะแล้วก็คือเอาแค่หน้าหนึ่งหน้าสองก็จะเป็นคำอธิบายอะไรครับ เนี่ยก็จะบอกว่าอ่าชนิดการลงทะเบียนถ้าลงทะเบียนหนึ่ง หนึ่งถ้าลงทะเบียนเรียนก็ใส่เลขหนึ่งสองเพิ่มชุดวิชาก็ใส่เลขสองสามก็ชำระเพิ่มเติมแต่แต่กรณีเนี้ย เราจะเอาเงินของเทอมที่แล้วมาใช้เนี่ย ถ้าเราไปลงทะเบียนเลขหนึ่งเนี่ยมันจะจ่ายไม่ได้เลยที่ธนาคารกับไปรษณีย์จ่ายไม่ได้ แต่เราจะเงินใช้ เพื่อให้เขาจ่ายได้เราควรเลือกเลขสามนะครับเลขสามเท่านั้นชำระเงินเพิ่มนะครับเพื่อเอาเงินใช้เทอมถัดไปเลขสามเท่านั้นนะครับเลขสาม อ่าตอนนี้ก็มาเลือกว่าเทอมอะไรอะไรยังไงนะครับ ซื้อหรือไม่ซื้อวัสดุนะครับอ่าก็เขียนไป อ่าตอนนี้ก็ มาเขียนให้ดูกันชัดๆว่าอ่าสมมุติผมรหัสนักศึกษานี้ผมส่งไป อ่าตอนนี้ผมก็ต้องเลือกเป็นเพิ่มวิชานะครับตอนนี้อาจจะวงผิดอยู่ อันนี้วงผิดนะครับต้องขอโทษที ต้องเป็น เบอร์สามนะครับเดี๋ยวกรอกใหม่นะครับผม ตะกี้ได้เขียนผิดไปนะครับผมก็เลยแก้คลิปใหม่ต้องขอโทษทีอันนี้ก็เปลี่ยนมาแล้วว่าอ่ากรณีที่เราจะจ่ายเงินเทอมไปถัดไปเนี่ยเราต้องเขียนเลขสามนะครับผมชำระเงินเพิ่มเติมเท่านั้นนะครับในเลขสามนะครับเพื่อเราจะได้ จ่ายเงินนะครับ ได้ถ้าเราไปลงทะเบียนเรียนเฉยๆมันจะจ่ายไม่ได้เลยมันเหมือนว่าจ่ายเงินไม่ครบแต่ถ้าชำระเพิ่มเนี่ยเราสามารถเขียนได้นะครับอย่างกรณีที่ว่าภาษาอังกฤษบุคลากรเนี่ยมัน หนึ่งพันหนึ่ง ใช่ไหมครับบำรุงห้าร้อยเนี่ยเราก็หักไปเลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่ง ลบแปดร้อยเนี่ยก็เหลือสามร้อยใช่ไหมครับอันนี้ใส่เลขสามนะครับปีการ หกสาม สอง สองทับหกสามนะครับก็ใส่ตามนี้นะครับผมถ้าลงหนึ่งวิชาก็ใส่เลขหนึ่งนะครับอันนี้สมมุติว่าลงหนึ่งวิชาใส่รหัสวิชาไปหนึ่งหนึ่งสามศูนย์หก ซื้อหนังสือก็ใส่เลขหนึ่งนะครับผม นี้ก็กรอกมาถ้าสองวิชาก็ใส่รหัสไปก็ใส่เลขหนึ่งส่วนเลขไอช่องห้านี่ก็ใส่เป็นเลขสองเพราะลงสองวิชานะครับถ้าสามวิชาก็ใส่รหัสไปก็ใส่เลขหนึ่งอีกซื้อวัสดุนะครับผมซื้อหนังสือตรงนี้ช่องห้าก็ใส่เป็นเลขสามก็คือจำนวนวิชาเป็นสามวิชาครับเนี่ยข้างล่างมันก็อธิบายอยู่ไอ้นี่กระดาษด้านหลังก็เขียนอธิบายนะครับ เสร็จปุ๊บพอเรา หนึ่งพันหนึ่ง ลบแปดร้อยอ่ะวิชาเนี้ยจ่าย หนึ่งพันหนึ่ง ครับลบไปแปดร้อยก็เหลือสามร้อยบาทเองแล้วก็ใส่ไปสามร้อยค่าบำรุงเนี่ยเราต้องจ่ายอยู่แล้วค่าบำรุงเนี่ยจ่ายเฉพาะเทอมหนึ่งเทอมสองและเทอมสามหรือภาคพิเศษนะครับต้องจ่ายกรณีสอบซ่อมภาคหนึ่งกับภาคสองเนี่ยไม่ต้องจ่ายค่าบำรุงครับ จ่ายแต่ค่าสอบซ่อมอย่างเดียววิชาละสองร้อยบาทอันนี้ก็เลยใส่ค่าบำรุงไปห้าร้อยไอ้นี่ลดราคาแล้วจาก หนึ่งพันหนึ่ง เหลือสามร้อยนะครับก็เหลือแปดร้อยนะครับ รวมกันแล้วก็เป็นแปดร้อยอันนี้ก็เสร็จแล้วก็สามารถไปจ่าย ที่ ธนาคารหรือไปรษณีย์ได้เลยนะครับ โดย พอเราเสร็จแล้วเนี่ย ก็ เราดูสักประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์หรือดูก่อนนะครับใบเนี้ย เวลาไปจ่ายเนี่ยเขาจะให้คืนมาอยู่แล้วแหละเออ เราก็ดูว่า มีข้อมูลขึ้นในการลงทะเบียนหรือเปล่าในเว็บ regis dot stou dot ac dot th ถ้ามันมีขึ้นแล้วเงี้ย เราก็สบายใจว่าเราจ่ายได้แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ายังไม่ได้เงี้ยเราต้องเขียน email ไปบอกนะครับว่า เรายัง เรามีการหัก แปดร้อย บาทไปโดยเนี่ยเอาถ่ายรูปรูปเนี้ยแนบไปใน email นะครับ ส่งไปที่ re dot reoffice at stou dot ac dot th เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ในรายละเอียดนะครับผม อันนี้ก็เป็นขั้นตอนว่า อันนี้ก็คือเอาเงินไปใช้เทอมถัดไปก็เขียนใบนี้นะครับ ส่วนถ้าจะขอเงินคืนเนี่ย อ่า ก็เขียนใบนี้ก็ส่งอีเมลไปเหมือนกันนะครับ อันนี้แต่ก็จะโดนหักแปด แปดบาทหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็คือการคืนเงิน